ถ้าเพื่อนๆจะขับรถมาสภาพรถต้องพร้อมนะครับ
พร้อมไหมวันนี้
รถพร้อมแต่คนไม่เท่าไหร่ครับ <laughs> ครับแล้วเราก็มาถึงแล้วครับ ทับเบิก ยอดเขาสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์
เฮ้ยอันนี้สูงสุดแล้วป่ะนี่
ใช่ครับ
โอ้โหพี่คิด
สูงแค่ไหน 1,768 เมตรโอ้โหสูงขนาดนั้นเลย
น่าจะประมาณนั้นแหละ
ที่พักกันเนี้ยนะครับจะเป็นหลังสวยงามมากครับ แต่ว่าไม่ใช่ของเราเราไม่มีตังค์ครับเราพักเนี่ยครับผม <laughs> อย่างรู้เลย
อพาร์ตเมนต์ ตัดตรงไหน
แล้วเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับน่าจะเป็นจุดสูงสุดแล้ว
เขาสวยเลยครับ
แต่ก็ยังหาที่พักยังไม่เจออยู่ สงสัย GPS กดผิดนะครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศทางขึ้นมานะครับ โอ้โห ทั้งโค้งทั้งชัน ดูบรรยากาศครับผม
อันนั้นเหมือนบ้านคนก่อสร้าง
เราก็ขึ้นมาถึงที่พักแล้วนะครับ ก็ ครับที่พัก แต่ถ้าดูที่พักกันเนี้ยนะครับจะเป็นหลังสวยงามมากครับ แต่ว่าไม่ใช่ของเราเราไม่มีตังค์ครับเราพักเนี่ยครับผม <laughs> อย่างรู้เลย
อพาร์ตเมนต์
ดูแค่สีครับสีก็กินขาดละที่พักของเราค่อนข้างจะหวานแหววครับผม ก็ขึ้นมาถึงแล้วอากาศเย็นครับอันเนี้ยตากแดดอยู่ก็จริงครับแต่ลมตอนลมพัดมาเย็นวิวเลยนะครับ ถือว่าอากาศดีมาก ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมวิวนะครับตรงริมผานะครับ ครับ มันจะมีที่พัก ริมผากับชายบนเขาอ่ะ ทั้งหมดตามที่มองเห็นด้านล่างเลยครับมันจะเป็นที่พักทั้งหมดเลยครับผม เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ห้องเก็บของนะครับผม นี่คือที่พัก ทำจากแผ่นเหล็กเชื่อมอย่างดี
ดูข้างในครับ
ส่วนด้านในก็3 คนได้นะครับ พ่อแม่ลูกพอดีครับผม
ห้องน้ำห้องน้ำ
มีพัดลม อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็น
น่าอยู่มากครับ โอ้โห
ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยครับผม
มีน้ำอุ่น
ครับ ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากครับผม เราขึ้นมาถึง ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นที่พักยาวไป หลักๆก็คือเราแวะมาที่ร้านค้านะครับผม เราจะมีพวกอาหารเครื่องดื่มขายนะครับ
ซื้อเครื่องดื่มครับ
เป็นพวกร้านค้านะครับผมตรงนี้ ขายเครื่องดื่มขายอาหารนะครับ สำหรับแคมป์ มีเตามีถ่านนะครับผม
กว่าจะขึ้นมาได้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เดินเดินเดินเป๋ครับผมจะขึ้นมาได้ครับ โอ้โห สวยงามมากครับมองจากข้างบน ข้างบนก็เป็นที่พักนะครับแล้วก็ เหมือนว่าเป็นจุดชมวิว ริมรั้วแล้วก็มีที่พักด้านบน จะเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยครับผม
ตากล้องก็สั่นละ กันสั่นก็บอกพอแล้วเลย โอ้ขึ้นภูเท่านี้จะตาย บัดนั้นจะไปขึ้นภูกระดึง
ถึงแล้วครับ ครับแล้วเราก็มาถึงแล้วครับ ทับเบิก ยอดเขาสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์
เฮ้ยอันนี้สูงสุดแล้วป่ะนี่
ใช่ครับ
โอ้โหพิชิต
สูงแค่ไหน 1,768 เมตรโอ้โหสูงขนาดนั้นเลย
น่าจะประมาณนั้นแหละ ดูจากเส้นทางที่ขึ้นมาแล้ว
โอ้โหชันมากครับผม และตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดที่สูงที่สุดแล้วนะครับก็จุดนี้จะเป็นจุดวัดอุณหภูมิแล้วก็เป็นจุดส่องดูดาวนะครับ ก็สภาพจะเห็นท้องฟ้าโล่งๆเลยนะครับไม่มีอะไรบดบังครับผม ก็ สูง 1,768 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับผมณจุดนี้ อันนี้ก็คือบรรยากาศช่วงประมาณ 4 โมง เย็นกว่าๆนะครับเดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูกันอีกทีว่าบรรยากาศตอนเช้าจะเป็นอย่างไรครับจะสวยงามกว่านี้ไหมนะครับผม สวยป่ะ
โอเคนะ ตับตรงไหน
ในเวลากินหมูกระทะแล้วนะครับ เป็น signature เวลาขึ้นเขาเราก็ต้องกินหมูกระทะ
โอ้นิ้วเข้านิ้วเข้า สมาชิกของเราวันนี้ สมาชิกของเรากินหมูกระทะวันนี้นะครับ หมดทุกเต็นท์กินอยู่ที่เดียวครับ โอ้บรรยากาศดีจริงว่ะดูดิ ข้างหลังเป็นเมฆหมอก
คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ ประมาณก็โมงวะ ประมาณ 6:30นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ไงครับผม อุณหภูมิเรื่องหนาวไม่ต้องบอกนะครับมือก็ยังสั่นอยู่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ นักท่องเที่ยวก็มากางเต็นท์ด้วยนะครับจะมีเป็นแบบบ้านเป็นหลังนะครับผม แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นะครับ ผมก็ ไม่ได้นอนเต็นท์นะครับไปนอนเป็นหลังนะครับ ส่วนนอนเต็นท์ก็จะเป็นพวกเพื่อนๆทีมงานผมอีกคนนะครับ ครับผมบรรยากาศ โดยรอบนะครับที่จุดชมวิวภูทับเบิกตอน6 โมงนะครับ สำหรับ เช้านี้ก็ไม่มีหมอกหนานะครับก็จะเป็น บรรยากาศธรรมดานะครับก็ แต่ถามว่าเย็นหนาวไหมโอ้โหก็เย็นหนาวนะครับ ตอนนี้อุณหภูมินะครับ15 องศาครับผมกดดูแล้วเรียบร้อย ไม่มีหมอกแต่ก็เย็นหนาวอากาศสดชื่นเย็นดีมากเลยนะครับผม ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ
ถ่ายภาพที่ด้วยผมเลยนะกล้องนี้
นี่ครับผม ห้องพักนะครับ
ได้กล้องนี้เมื่อคืนผมก็ได้ภาพกลางคืน
ครับ
20 องศาไม่เย็น
เดี๋ยว หลังจาก ออกจากภูทับเบิกไปแล้ว ผมก็จะพาไปเที่ยวที่วัดภูทับเบิกครับ หลังจากออกจากที่นี่ยอดภูทับเบิกไปแล้ว ผมก็จะพาไปเที่ยวที่ตรงวัดนะครับ วัดของ ป่าภูทับเบิกนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ ดูดีๆก็จะสวยมากเลยนะครับ บรรยากาศ โดยรอบนะครับ ข้างล่างก็ยังคงเป็นที่พัก อีกนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็จะออกจากที่พักแล้วนะครับ เราจะไป ที่ วัดป่าภูทับเบิกกันนะครับผมครับห่างจากที่นี่ไปประมาณ 4 กิโลนะฮะ มองเห็นวิวไกลๆโน่นครับผมตอนที่ถ่ายวิว ตอนนี้จะไปดูว่า มีอะไรยังไงบ้างนะครับป่าไปกันเลย